สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีชาว YouTube สุขูสุคนนะคะเด้อ ทักทายค่ะ อันไปซื้อพิซซ่ากับเกปับมา <laughs> สิเอาเกปับมาอ้างบ่บ่เคยเห็น อยู่เมืองไทยมันก็สิเป็นอีกแบบนึงเนาะ เมืองไทยมันสิยาวประมาณขนาดนี้ได้นะคะ เอ้ย เกปับเมืองไทยนี่บ่ยาวขนาดนี้นะ มันน้อยๆเนาะแบบพับเอา เป็นแป้งกลม แป้งกลมขาวๆแล้วก็พับเอานะคะ เกปับเมืองไทยนะ แล้วก็ใส่อิหยังบ่รู้แล้วก็ให้ถือเอาได้ แต่เกปับอยู่ฟินแลนด์ข่อยสิเอามาอ้างข่อยไปไปอัน อันอ้วนอยากกินพิซซ่าข่อยอยากกินเคปับ โอ้ย Miksi tämä on tulee musta? โอ้ยตาสงสัยเขาว่างเทิงอันนั้นมันก็เลยดำตรงดากมันดำอ้วนอยากกินพิซซ่าเนาะอ้วนก็เลยถามข่อยว่าลองลองกินเคปับน้ำบ่ข่อยนะว่าข่อยก็คิดว่าแม่นเคปับมันสิน้อยๆ คือเมืองไทยเฮาพี่น้องที่ไหนได้โอ้โห อลังการเลย อลังการงานสร้าง อันนี้ก็โคตรของโคตรใหญ่เลยนะคะ พี่น้อง นี่สิให้เบิงเอาจานมาวางนี่บ่แม่นอีหยังนะคะสิเอามาตัดหั่นแบ่งกันจานไผจานมันนี่เดี๋ยวให้เบิงเห็นบ่ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องใหญ่มากเลย อันนี้คือพิซซ่านะคะบ่แม่นเกปับ อันนี้คือพิซซ่าใหญ่จนว่ากล่องใส่บ่ได้นะคะ ต้องพับเอาจั่งซี้เลย นี่ข่อยสั่งเขาว่าเอาแป้งกรอบๆนะคะ นี่คือพิซซ่าประจำที่กินกันเนาะ ก็มีแฮม มีเห็ด แล้วก็มีชีส double cheese นะคะ นี่คือพิซซ่าที่มักกิน สองคนก็อ้วน แต่ว่าเฮาสิยังบ่ทันกินพิซซ่า เฮาสิมาชิมเกปับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ซื้อเกปับร้านนี้มากินนะคะ ก็เลยสิชิมเกปับก่อน มาเบิ่งกันว่ามันแซ่บส่ำใดเพราะว่ามีคนบอกมาว่าเกปับร้านนี้แซ่บมากนะคะ นี่ค่ะคอย <laughs> คอยถือมานี่คอยอุ้มเอาแปปานลูกน้อยเลยพี่น้อง นี่คอยอุ้มเอาปานลูกน้อยเลยนะคะคอยย่างถือมาจั่งซี้นะ <laughs> ถือมือเดียวก็ได้ค่ะฮัก มันแบบทั้งใหญ่แล้วก็ยาวพร้อมนะคะ พี่น้องไม่ธรรมดา เกปับฝรั่ง <laughs> บ่ธรรมดาอีหลีเดี๋ยว <laughs> เฮ็ดบ่ถูกเลยมันใหญ่โพด หั่นหั่นดีๆก่อนกล่องมันเอียง อืมนี่เดี๋ยวข่อยสิมาหั่นใส่จานคนละจานกับอ้วนนะ ว่าข้างในมันเป็นจั่งใด เขาบอกว่าแซ่บมากนะคะ เกปับอยู่ร้านนี้
Oho.
<laughs> ออตากเวทซียาตัวฮารุกะอันนี้ของอ้วนนะคะ ของเทวดาเอาไป Laita oma juoma. Tuo lassi. Mä maistaa vähän. Mä en tiedä. กินได้สามมื้อนะคะ เก็บปั๊บอันนี้ En tiedä tykkääkö vai ei. เขาก็รู้สึกว่าเขาจะใส่แป้งเหมือนกันกับแป้งพิซซ่านั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ของข่อย เขาเอาอันนี้ออก เขาจะได้เห็นเก็บปั๊บคักๆเนาะ แป้งเหมือนกันกับแป้งพิซซ่า เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง อืม กินบ่ถึกเลยพี่น้องเอ้ยมันใหญ่โพด และอีกอย่างหนึ่งนะบ่ค่อยมักอาหารฝรั่งค่ะ อือหือ ให้เบิ่งใกล้ๆความใหญ่ใหญ่อลังการ โอ้ยจักเราสิให้อีหยังใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง อืม ใหญ่มาก Paljonko tämä maksaa? Mä unohdin. Kahdeksan euroa tai
No mä melkein kymmenen euroa.
เอ่อสิบยูโรอ้วนว่า อันนี้นะสำหรับเก็บปับ
Yhdeksän puoli.
Yhdeksän ja puoli euroa. Terve kaikille. Olen nyt Oulussa. Tämä ähm, kebabbi ensimmäinen minä nyt maista. Katsotaan, onko hyvä. Kaikki, kaikki täällä paikassa sanoo, tämä on hyvä kebabbi. Minä en tiedä, pitää maistaa. Yksi kebab on iso tosi, voi syödä sama kuin neljä päivää. <laughs> Kaksi henkilöä ja iso pizza. Hirveä iso tosi.
Mä näytän äsken ensimmäinen alkaa se video, kato. Paljonko se iso. Ei, ei mahu se laatikko. Pitää niin tekee tämä näin. <laughs> Pizza on tosi hyvä. Mä, mä söin niin monta kertaa, mutta kebabbi tässä, tämä kebabbi ihan sama kuin pizza kauppaa, mutta minä ei ikinä niin maistaa tämä kebabbi. Nyt minä haluan maistaa, onko hyvä. Paljon ihmisiä sanoo tosi hyvä. En minä tiedä, mitä,
Noin pieni pala.
mitä thaimaalainen
Miksi noin pieni?
tykkää, vai ei. Joo, maistaa ensin. En minä tiedä, mistä voi syö.
Näin.
Mä leikkaan ja kaikki rikki.
No no.
Pitää kädet syö, anteeksi. ใส่มือเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ เพราะว่าคันเอามีดหั่นแล้วมัน มันอันนี้นะคะ คือมันแตกออกเบิดเลย กระนุยแตก อืม กล้องรุดนะคะ เดี๋ยว ขออภัยหลายๆ แป๊บหนึ่ง มาบัดนี้ พอดีเอาโทรศัพท์ใส่ขากล้องมันก็เลยอันนี้ กินยากกินซะ พี่น้องเอ้ย อืม นี่ไง โอ้ยเอ๊ะจ้ะ ว่าให้เกลียเกลือ
Häh?
Mä ottaa pois se folio.
Folio.
Folio. อืม อร่อย
Tosi hyvä.
อือหือ
Jos tietää tämä näin iso.
On hyvä.
Ei turha ostaa pizza.
Ei ota pizza. อืม Ei tietää, koska ei ikinä syö tämä. อือหือ Hyvä.
Tosi hyvä.
Tosi hyvä. Jos joku on asuu Oulussa, tule tänne, täällä Toppila yksi paikka on hyvä pizza
Lira.
ja hyvä kebabbi. Tosi hyvä.
Oi jumala.
อือหือ บ่บ่มักอาหารฝรั่งปานใดแต่ว่าโดนๆกินเทื่อนึงก็แซ่บนะคะพี่น้อง อืม มันใส่ซอสไม่ได้ค่ะ Ei pysty kautta. Rikki kaikki.
อืม Tosi hyvä. Kastike. Vähän chili. มันออกเผ็ดนิดนึงพี่น้องแซ่บหลายค่ะ
On tehnyt linjauksia, että tuettaisiin paikallista matkailutoimintaa ja yrittäjiä siinä samalla. Ja tämä on yksi muoto saada ihmisiä liikkumaan näillä alueilla.
มันจะเป็นเหมือนแบบ
Tarvittiin tarvetta.
เครื่องปรุงข้างในจะเป็น เป็นเหมือนน้ำยำสลัดนะคะ แล้วก็ใส่เอ่อน้ำสลัดอีกอย่างบ่รู้ที่มันมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะแซ่บ
Kelkkailun alue sopiikin hyvin vaikka kelkkailun harjoitteluun erilaisissa olosuhteissa.
โอ้ย
Korkeuseroa, kiveä, kantoa, kaikkea mahdollista, mitä, mitä tuota,
อืม
voi löytyä.
Nyt on rikki. Mä osaan syödä hyvin.
Niin ihan pro-luokalle kelkkailijalle.
Mutta tosi hyvä.
Kyllä voi tulla ja suosittelen tulemaan, koska täällä, täällä oppii tämän kelkan hallintaan.
Tulee maistaa, jos joku tykkää kebabia. ลองมาชิมเบิงเด้อผู้ใดมักอันเคบับแล้วก็พิซซ่าเนาะสำหรับตัวข่อยเองนะพี่น้องข่อยสิกินแบบโดนๆกินได้เที่ยนึงค่ะบ่กินทุกมื้ออาหารหลักของข่อยก็คืออาหารไทยเนาะพี่น้องขอแค่มีข้าวกับพริกผงบีบบักนาวไข่ทอดแค่นี้ก็กินได้นะคะ พี่น้องแต่ว่าอาหารอันนี้สำหรับเป็นมื้อที่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวหรือบ่ก็คิดบ่ออกว่าสิกินอีหยังนะคะ อืมก็กินได้
Vieläkin pitäisi jaksaa viedä pois. Ja kyllä tännekin on niin
เบิ่งข้างในมันมีอีหยังเนี่ย
roska-astia johonkin sijoittaa, että saataisiin
มีมะเขือเทศ ผักสลัด แล้วก็ อันนี้บ่รู้อีหยังนะคะ พี่น้องบ่รู้ว่าเนื้ออีหยังแต่ว่ารู้แต่ว่ามันแซ่บเขาหมักแบบใดหมักแบบใดแซ่บมากเลย บอกว่ามันตัวข่อยว่าเป็นหนูมันว่า ตอนกินแรกๆอะนะข่อยก็ว่าหนูก็อย่ามันเถอะมันคือแซ่บแท้วะ
Joka on uhrannut koko elämänsä poliisivoimille.
อืม
Viikon kuluttua lauantaina alkava neliosainen brittitrilleri kertoo kunnianhimoisesta
Confirm.
jonka menneisyyteen
Very good.
Pääroolissa loistaa Harris.
ยังเหลืออีกตั้งหลายนะคะพี่น้องเทวดามักกินตอนคืนมินุนเมียด hän tykkää syödä aina yöllä. Mä nukkuu hyvin tosi. Sitten Juha liikkuu ja herää auki jääkaappi ja syö jotakin. Sitten menee nukkuu taas uudestaan nukkuu. <laughs> Hän syö hyvin yöllä.
อืม แซ่บค่ะ ไปก่อนพี่น้อง พิซซ่าอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ตอนแรกอะ สั่งพิซซ่ามา แล้วสั่งเกปับ คิดว่าเกปับมันสิมีนิดเดียวนะคะ มันแค่นิดเดียว แต่บ่คาดคิดเลยว่าเกปับมันสิใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็เลยกินพิซซ่าบ่ได้เลยนะคะ Ensimmäinen niin minä äh, tilaan pizza. Mä tiedän, minkälainen pizza täällä on. Iso ja hyvä pizza. Mutta minä en tiedä tämä kebabbi. En tiedä, tämä liian iso, tosi iso. Jos minä tietää, en mä tilaan pizza, mä otan vain kebabbi. Mutta tosi hyvä. Kebab, kebabbi ja pizza. Tosi hyvä. อร่อยแซ่บจ้ะ En mä tiedä, mikä tämä on liha. Juha sanoo minulle, että tämä on rot, rot, rotta, rot, rotta, rotta liha. Hän sanoo minulle ensimmäinen. Mä, ja se haittaa vaikka koira lihaa, <laughs> mutta tämä on hyvä. Hyvä, hyvä maistu. Mm. แซ่บค่ะ ขอโทษพี่น้องที่เว้าภาษาฟินนำเพราะว่า มีคนฟินหลายคนมาติดตามข่อยนะคะ พี่น้องก็เลยได้เว้าให้เพิ่นพ่อได้ฮู้แน่เนาะเพิ่นส่งข้อความมาบอกว่ายามเธอออกคลิปออกหยังอะเธอเว้าภาษาภาษาฟินให้ฉันฟังแน่เด้อบางเทื่อฉันอยากฮู้นะนะเพิ่นว่าเว้านิดเว้าหน่อยก็ได้บ่ต้องเว้าหลายก็ได้เพิ่นว่าซั่นก็เลยเออออกมาคลิปนี้ก็เลยได้เว้าภาษาฟินนะคะ โอเคค่ะขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกการเรียกร้องเนาะพี่น้องเนาะว่าให้ออกทำคลิปบ่อยๆเด้อคิดฮอดนู่นนี่นั่นก็ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ข่อยได้อันนี้มาข่อยก็เลยมาอ้างเพราะว่าข่อยบ่เคยเห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้ข่อยย่างอุ้มขึ้นลูกน้อยจังซี่ล่ะพี่น้อง ย่างมาสองคนก็อ้วนมันบ่ไกลนะคะย่างจากบ้านข่อยไปพุ่นประมาณห้านาทีไปเอาพิซซ่ากับอันเกปับนะคะ โอเคค่ะขอบคุณหลายๆทุกคนทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ <laughs>